ส่งกำลังใจฟิล์ม รัฐภูมิ ป่วยโรคร้ายแรง เครียด กลัวไม่มีชีวิตอยู่ ทำเอาแฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิ ได้ออกมาเปิดใจว่าตนเองนั้นป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี หกสี่ เริ่มจากที่นั่งสมาธิปกติจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองพอนั่งครั้งนี้ไม่ได้ยินอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร นอนตะแคงข้าง ปกตินอนตะแคง แขนเราจะหนีบหัวใจ เราก็จะรู้สึกว่ามันเต้นแปลกๆจากเดิม เช้ามาเลยไปตรวจร่างกาย เพราะเป็นคนคิดมากเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หมอตรวจเขาก็ตกใจว่าทำไมเสียงหัวใจแปลกๆ เราเลยคิดในใจว่าต้องมีอะไรแน่ๆ เลยเข้าตรวจใหญ่ เลยรู้ว่าลิ้นหัวใจช่องล่างซ้ายรั่ว ขนาดร้ายแรงที่สุด ซึ่งลิ้นหัวใจในทางการแพทย์จะมีสี่ระดับ ตั้งแต่เบาไปถึงหนัก เบาสุดก็หนึ่ง หนักสุดก็สี่ ของผมขั้นที่สี่ก็ตกใจ เป็นห่วงแม่ เราก็คิดว่าจะตาย เพราะไม่เคยเป็น แต่หมอให้ข้อมูลให้ความรู้ว่านวัตกรรมทางการแพทย์เขาผ่าได้ และมีผ่าแบบสองแบบก็คือ ผ่าตรงอกกลางกับผ่าใต้ราวนม เลยถามว่ามีหมอที่ไหนบ้างที่ผ่าตรงใต้ราวนม เพราะถ้าผ่าหน้าอกกลางคงรับไม่ได้ ทางคุณหมอเลยแนะนำว่ามีอยู่ที่เดียวที่รามา ผมเลยไปตรวจอีกรอบที่รามา และนัดคุณหมอไว้ก็วางแผนไว้ว่าจะผ่าและตรวจร่างกายทุกเดือนเพื่อดูว่าร่างกายเรามันแย่ไปมากกว่านี้ไหม ซึ่งหมอเขาก็ตั้งไว้ว่าอยากให้ผ่าเดือนเมษาปีหน้า ก็เลยต้องเช็คตลอด เพราะข่าวคนตายด้วยโรคหัวใจเยอะมากจนหลอน และช่วงแรกๆตนก็ทำใจไม่ได้ เครียดมาก เตรียมวางแผนชีวิตไว้เลย ถ้าตายไปพ่อแม่จะอยู่ยังไง แต่พอเริ่มอยู่กับมันได้ก็เริ่มชิน ดูแลตัวเองออกกำลังกายเบาๆ พยายามเดินเยอะๆ ห้ามกินเค็ม ห้ามนอนดึก และด้านคุณหมอก็ให้ยาเป็นละลายเกลือมาที่กินแล้วให้เกลือออกจากร่างกาย เพราะคุณหมอบอกว่าเกลือจะทำให้หัวใจเราโต พอโตแล้วน้ำจะท่วมปอด อาการอื่นๆจะตามมาวิธีรักษาวิธีเดียวก็คือการผ่าตัด ตอนนี้ตอบไม่ได้ว่าผ่าแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ไม่สามารถการันตีผลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านคุณพ่อคุณแม่พอรู้เดือนแรกก็ร้องไห้กันทุกวัน จนผมเครียด แต่ก็ผ่านมาได้ช่วงนั้น แต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มดีขึ้น เพราะเราก็พยายามปลอบว่าไม่เป็นอะไร และตอนนี้ในเรื่องของการทำงานก็ไม่มีอุปสรรคอะไร ตอนนี้ก็รอแค่ผ่าอย่างเดียว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ